สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 10 เมษายน 2567 นะครับ พาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับผม เดินทางมาหาปู่ธุดงค์กลางป่าพี่น้องนะครับ พามารับชมนำกันครับ งวดวันที่ 16 เมษายน 2567 นะครับ เดินทางมาฮอดมาถึงแล้วนะครับ จั่งเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับ ไปรับชมนำกันนะพี่น้อง เอาเข้าไปหาปู่นำกันครับผม <laughs> พ่อคุณแม่เพิ่นมาหาปู่นะครับ เพิ่นกำลังจะกลับกันครับผม เอานะ เพิ่นกะทักทายบ่าวเฒ่าเนาะพี่น้อง ขึ้นไปเข้าไปหาปู่นำกันครับผม โอ้ ไคแน่ ฝนตกบ่ฮ้อนปานใดเนาะปู่ ไคอยู่ เย็นอยู่ปู่ว่า เออ โอ้ย
วาย มันสิลอยหลัง
สิลอยหลังเนาะปู่ กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับผม ไคแน่บ่ฮ้อน ฝนตก
ไคแน่ ฝนตกยังวะ
ลมบ่ปู่เมื่อคืนนี่
บ่ บ่ลม
บ่ลมบ่
มีแต่ฟ้า
มีแต่ฟ้า
โอ้ ฟ้าแฮงแล้วค่ะปู่ เพียฟ้า เพียฟ้าอยู่
ทั้งบ้านลมพร้อมเด้อปู่ ทั้งลมทั้งฟ้า แต่ว่าก็เย็นแน่นะครับ มันฮ้อนมาหลายมื้อ
สวยๆ จักหน่อยมากก็สิฮ้อนแล้วนี่ สวยมาจักหน่อย
<laughs> สวยๆ มาจักหน่อยจะฮ้อน เออ เป็นจั่งใดปู่ ฝันดีบ่งวดนี้หรือจั่งใด
นำตึกเก่านะ นี่มันฝันดี ฝันดีซุมื้อ แต่มันฝันหยังนะ
อันฝันน่ะฝันดีซุมื้อ ปู่ว่าฝัน เอ้า คือได้ตู้เย็นน้อยดีแท้ปู่
ได้โดนแล้ว เอาเรื่องฝันบ่ต้องห่วงหรอกว่าอันนี้ดอก
อ่ะ เพิ่นมาหยังปู่ มาต่อดวงชะตา
มาต่อดวงชะตา มาถวายสังฆทานให้ผู้คน
ครับ เพิ่นมาต่อดวงชะตา คุยกับคุณแม่เพิ่นอยู่เมื่อกี้นี่ครับท่านผู้ชม อย่าถ่ายแม่เด้อบ่าวเฒ่า ว่าซั่นเพิ่นว่า
คุณแม่ย้านกล้อง
อันนี้ยัง 54 อะเพิ่นมา ให้สิออกเลยดังเนี่ย
54 มาอย่าเห็นบ่ปู่ งวดที่แล้วผมก็ว่าบ่มา เออ
45 ใช่ไหมนะ
จั่งใดปู่ งวดนี้ได้เฮ็ดขันน้ำมนต์บ่หรือจั่งใดครับผม
บ่ได้เฮ็ดนำไป
ครับ มักตัวใดงวดนี้ปู่
ฮะ นี่มักนี่ละ
ใส่ปู่
558
ครับ
587
587 ครับผม
587 กับ 65
587 กับ 65
กับ 12 เท่านี้ละ
กับ 12 ครับ สามตัว 587 65
65
กับ 12
12
มาแค่นี้
แค่นี้
ครับผม สามตัว 587 จะมา 87 อีกบ่ปู่
ฮะ เอาหา 81 มา มา 87 ก็ได้
ครับ ปู่จดตัวใดไว้นะครับผม
ฮะ
อ๋อ
เอาคือมี 8130
อันนี้ของเก่าบ่ปู่
บ่ละ
574
เฮ้ย เกือบก็คือบ่เป็นตามีคนลัก
แม่ถวายน้ำ
มาอะไรเถอะ
เขาเจ้าให้
ผู้ใด
ยายนาง
บ้านงาน
บ้านหลังใหญ่
ฝันดีบ่แม่
โอ้ ฝันจำบ่ได้
<laughs> ฝันจำบ่ได้ จะบ่มีศูนย์บ่แม่
จ้ะ
งวดที่แล้วก็ 90 นะครับเนาะ
บอก
เลข 90 นี่ออกดี
เห็นว่ายูทูบมันนี่เนาะ ไอ้หลายๆ ว่าไอ้ยูทูบเห็นว่าที่ว่าไอ้ 81 8 ก็มีอยู่แล้ว มันก็อยู่นำกันสองอันท้ายรถว่าอันนู้น ครับ มี 545 อันหนึ่งมีไอ้ 68 698 เออ 198
ครับ ครับ ผมทายอยู่มื้อนั้นงวดที่แล้วที่มา มันจะ 545 หรือ 454 ปู่เลขธูป
454
454 กับ 198
จะมาตัวเก่าหรือมา 54 จะมา 45
ครับ
เพื่อไปนะ
เอางวดนี้ปู่มัก 587
587
65
587 กับไอ้ 586
เอาตัวใดปู่
สองตัวนี่นะ
สองตัว สองหาง <laughs> ท่านผู้ชม
นั่นแหละ มันสิลอยแต่หลังอยู่เรื่อยเว้ย
สามตัวปู่
587
587 ปู่ว่าเอา ครับ
587 ก็ 587 สิ 586 นั่นแหละ
บ่ 587 กับ 586 สองตัวปู่
สองตัวก็ 12
ครับ 12 กับตัวใดก็ปู่บอกเมื่อกี้เนี่ย
12 65
65
78
อันนี้ตัด 87 กับ 86
บ่ต้องตัด
บ่ต้องตัด
นั่นไปเลย
อันนี้เลย 65
65
กับ 12
12 45
45
เออ โอ้ เผื่อไป เผื่อมันออกกันนำตัวเก่า
<laughs>
กับ 78 เท่านั้นแหละ
78 ตัวนี้ บ่คือบ่ 87 ปู่คือ 78 587
ก็แล้วแต่
เอาครับ
นี่ครับกันก็ได้
ก็ตัดตัวนี้ให้แค่นี้ ปู่ว่าตัดซ้ำนี่
เพราะว่าเลข 8 คือว่าเลข 8 ก็คือ 8 ประจำวัน
ครับ
7 ก็เลขมงคล อาจจะออก 87 ก็ได้จังซี้นะ
ครับผม
สามตัวใส่กัน มันเดือน 5 บัดนี้เลยว่าความหมายนะ เลยว่า 587
ครับ
ตีง่ายๆ บ่ได้เลขฝันเด้นี่
ครับ
เลขในปฏิทิน
เลขตีตามกำลังวัน
ตามกำลังวัน
ตามกำลังวัน
ฝันเลขบ่ฝัน
บ่ฝัน
บ่แม่นเดือน 4 บ่ค่ะปู่ คือสิตีใส่เดือน 5
เดือน 5 วันที่ 16 ก็จะมาเดือน 5 เด้อ
ครับ โอ้ ขึ้นเป็นแรม ขึ้นเป็น ขึ้น 15 ครับ เป็นขึ้น
ขึ้น 8 ขึ้นแรม ขึ้น 8 ค่ำ
ขึ้นเนี่ย ขึ้นเป็นเดือน 5 แล้ว แม่นบ่ปู่
เลยทางก็เอาว่าไอ้เดือน 5 ก็เลขมงคลก็ 8 เลขประจำวัน 8 เลขมงคล 7 นะ เราเป็น 587 นะ ความหมาย
ครับ
โอ้
ง่าย
เลขมงคลจะบ่เป็น 9 บ่ปู่
อ๋อ มาอะไร
45 จะมาบ่ งวดที่แล้วผมยังบอกปู่ว่า 45 จังได๋ก็บ่มา
มันสิมาจังใด๋ ไปจะกันมา 50 บ่
เออ มันจะมา 50 ปู่ เอา เน้นตัวนี้บ่ครับผม
อ๋อ นี่ละ นำนี่ละ
เน้น 587
587 นะ
ครับ ปู่ว่าเน้นชุดนี้
587 กับ 87 587 นี่แหละ
ครับ
บ่แม่นเลขฝัน บ่แม่นเลขคำนวณ
สองตัวได้มักตัวใดบัดนี้ปู่
ฮะ 65 กับ 12
65 กับ 12 นะพี่น้องเด้อ 45 นี่ปู่ว่าให้กันไว้
45 กันไว้ซื้อนำตัวเก่าซื้อดอก ครับ 45 ว่าแต่บ่มา
มายากปู่ งวดที่แล้วเห็นบ่ ผมมาหาปู่ ปู่ก็ว่ามักตัวนี้ตัวนี้ 45 54 เนี่ย ผมว่ามันเป็นเลขมายาก มาได้อยู่ปู่ แต่ว่าตามสถิติเนี่ย เลข 45 เป็นเลขที่ออกยาก ออกตั้งแต่โน้นหลายปีแล้วครับผม 54
มา ค่ามันมา ค่ามันสิมาเนี่ย
ครับผม
รอบปีว่าซั่น มา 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 ก็บ่เท่าใดดอก ก็บ่ค่อยมักเท่าใดดอก 45 ก็ได้ว่าเลขนำตัวเก่าเสียใจสิมักนี่ล่ะ มักนี่ล่ะ มัก 65 กับ 12 อ่ะ ครับ 587
ครับ
แค่นี้ล่ะ บ่หลายตัวดอก
เอานะครับ
มันฝันนางงาแต่ละมื้อมันบ่ซ้ำเว้ย
ฝันนี่ฝันซุมื้อบ่ปู่
ฝันซุมื้อว่าแต่นอนลง นอนเดี๋ยวนี้ก็ฝันเดี๋ยวนี้เลย
ครับ เอา
ฝันตอนเป็นตุเป็นตา ตอนให้เป็นเลขคือสิบ่คือ
ครับปู่
ฝันเป็นเรื่องเป็นราวอยู่นะ
ครับ ขันน้ำมนต์บ่ได้เฮ็ดบ่ปู่งั้นนะ
บ่
ขันน้ำมนต์บ่ได้เฮ็ด มีแต่ขันน้ำมนต์ แต่ว่าปู่บ่ได้เฮ็ด ปู่ว่า
ขันน้ำมนต์ก็หาซุมตัวเก่าละ ขันน้ำมนต์มันอาจจะได้ให้ว่าแต่เที่ยวกันว่าที่ 990 น่ะ
ครับ
มีอยู่แล้วตัวที่ใหญ่
ครับ
แต่มันตัวสามตัวที่ว่าไอ้ 390
ครับ
คือขันน้ำมนต์ตัวมันบ่ออก มันมาออกกันเนี่ย มันมาออกหลายหลัง
ครับ บ่แน่เด้ปู่ งวดนี้จะออกอีกดิ เก้านี่
แต่ว่าเพราะมันเดือนนั้นครับ แล้วก็น่าจะเป็น 6 นะครับ
ครับ
ก็งงอยู่ครับ
แต่ว่า 58 นี่บ่มักบ่ปู่
ก็มักคือกันนะว่า 58 มันจะเป็นทินคือกัน เพราะว่ามัน
ครับ
ไอ้เดือน 5 8 ค่ำ
ครับ
เดือน 5 8 ค่ำ แล้วก็วันที่ 16 เขาเลยเอาบ่เลข 1
ก็เลยเอา 586
แล้วเอาเลขเอา 16 ใส่แทน
จับในปฏิทินให้เลย
แม่น
ท่านผู้ชม ปู่ว่าบ่ต้องเอาเลขฝัน เอาเลขคำนวณ จับนี่แหละครับ ในปฏิทินปู่ว่า
เลขมั่วในปฏิทิน
เพราะว่าขึ้นเป็นเดือน 5 แล้ว แล้วก็เลข 8 นี่เลขหยังปู่
เลข 8 เลขคือว่า 8 ค่ำนะ
อ๋อ
ขึ้น 8 ค่ำ
ครับ
เดือน 5 วันที่ 16
ครับ วันที่ 16 นี่เป็นวันพระ 8 ค่ำพอดี ครับผม
เฮาบ่เอา 16 เอาแต่แค่เลข 6
มาใส่
มันก็เข้ากับเลขมงคล บัดเลขไอ้กำลังวันมันก็ 8
ครับ
เลขมงคลมัน 7
ครับ
87 นะ มันจะกัน 587 นะ
ครับ
จับใส่กันง่ายๆ
ครับ เอาท่านผู้ชม
มีวาสนาสิถืก ซื้อตรงนี้มันก็ถืกหรอก
ครับปู่
ยังหลาย
คันมันมีวาสนาใครอยู่แล้วปู่
เอาไว้วาสนาบ่ถืกให้เต็มกระดาษ คำว่ามีจักตัวก็มี
ค่ะปู่
เขียนให้หลายๆ มันเบิดหลายตัว
ครับผม
ซ้ำพอ
ถ้าเน้นสองตัวก็คือ
65 กับ
65 กับ 12 87 นี่เน้นบ่ปู่
87 ก็เน้นกัน
เอา เน้น 587 87 กลับตัวนำเด้อท่านผู้ชมเด้อ ปู่ว่า 78 แต่ว่าบ่าวเฒ่าเอาปู่ให้ 587 ก็เลยเขียนให้ 87
เที่ยวก่อนนี่ วันออกวันจันทร์แม่นว่า เลขไอ้กำลังวัน
ครับ
18
ครับ
กับเลขมงคลมัน 4 ออก
ครับ
481
ครับ
นะ อันนี้วันพระมันอาจสิออกมาคือกันก็ได้ว่ามันอาจจะ
ครับ
ออกว่า 5 อาจจะเป็น 587 นะ
ครับ
ง่ายๆ มันตีง่ายๆ บ่ต้องคิดหยังหลายนะ
เอา
เพราะมันคำนวณบ่ได้ฝัน
ค่ะ
เอาแคปหน้าจอ
เอามาปฏิทินนะ
นะครับผม ปู่ธุดงค์กลางป่าพี่น้อง 16 เมษายน 2567 นะครับผม 3 ตัว 587 ครับ ตัวรอง 586 เด้อนะครับผม 2 ตัว 87 นะครับ แล้วก็ชุด 2 ตัว 65 12 45 ปู่เน้น 65 กับ 12 ครับ 45 ตัวกันตัวรอง เอากราบขอบคุณขอบคุณปู่ท่านผู้ชมนะครับผม พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ